อื้อหือ นี่ผมทำการหุงข้าวไว้ก่อนนะครับเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรนะครับเราก็จะหุงข้าวไว้ก่อนนะเวลาเราไปทำกับข้าวเสร็จปุ๊บข้าวก็จะได้สุกพอดีนะครับเราก็จะได้กินกับข้าวร้อนๆนะครับ วันนี้ผมจะต้มไข่นะครับนี่ไข่สามฟองนะครับทุกคนนี่ ไข่ต้มนะครับวันนี้ต้มไข่นะครับกินกับผักสดนะครับเนี่ยผักสดแล้วก็มีน้ำจิ้มนะครับทุกคนแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับผม เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บนึงครับ ในระหว่างที่ผมรอไข่ต้มนะครับผมก็จะทำการ เอาผักมาล้างก่อนนะครับนี่ผักสดๆนะครับผมจะเอา มาล้างครับทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็เตรียมนะครับ เดี๋ยวรอไข่ต้มก่อนนะครับ ตอนนี้ไข่เราก็เริ่มเดือดแล้วนะทุกคนดูนี่เริ่มเดือดแล้วครับนี่ไข่สามฟองนะครับนี่ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะครับผม ระหว่างที่เรารอไข่เดือดนะครับผมก็ทำการทำน้ำจิ้มไว้นะครับ นี่น้ำจิ้มแซ่บๆนะครับผม ตอนนี้ผมทำการต้มเสร็จแล้วนะครับทุกคนดูนี่ผมทำการปอกนะครับแล้วก็ข้าวผมก็ได้สุกเนี่ยพร้อมเลยข้าวสวยร้อนๆนะครับแล้วก็หุงเองด้วยทุกคนเนี่ยผักสดๆนะครับที่เราทำการล้างเสร็จเมื่อกี้ครับแล้วก็น้ำจิ้มโคตรเด็ดนะครับผมบอกเลยกินกับไข่ด้วยนะครับ ผมบอกเลยสุดยอดมากนะครับนี่ ผักสดๆนะครับผมทุกคนดูนี่ไข่ต้มข้าวสวยร้อนๆครับ ทุกคนตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไข่ต้มนะครับแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็มีผักสดด้วยครับนี่มี ผักสดแล้วก็มีถั่วด้วยครับนี่แล้วก็น้ำจิ้มโคตรเด็ดน้ำจิ้มสูตรของเราเองด้วยครับนี่ ไข่ต้มทุกคน อื้อหือ มีผักด้วย อร่อยครับอร่อย อื้อหือ อร่อยมากครับทุกคน อื้อหือ ลงตัวมากเลยครับ เนี่ยถั่วดีกว่านี่ หืม นี่ครับทุกคนดู อื้อหือ อร่อยมากครับ ผักสดๆครับล้างด้วยครับล้างเองด้วยแล้วก็ทำกินเองนะผมบอกเลยว่าสุดยอดมากเลย อร่อยมากครับทุกคน นี่ไข่อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดมาก อื้อหือ สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับทุกคน โอเคครับประมาณนี้ครับยังไงเดี๋ยวผมลาไปก่อนครับผม ยังไงเดี๋ยวผมลาไปก่อนนะผม ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย